สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะคะ รายการเที่ยวที่ไหนร้องที่นั่นกับวิญญาณนะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาเที่ยววัดเขาช่องพรานจังหวัดราชบุรีนะคะ ซึ่งตรงนี้จะเป็นจุดชมค้างคาวนะคะ ของวัดเพลินค้างคาวร้อยล้านนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูว่าค้างคาวจะออกจากจุดไหนนะคะค้างคาวจะออกประมาณ6โมงเย็นนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูว่าค้างคาวจะออกมาตอนไหนนะคะ เดี๋ยวรอชมค่ะตอนนี้เป็นเวลาอีกประมาณ8นาทีจะ6โมงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าค้างคาวจะออกตรงไหนนะคะรอชมกันค่ะ
เที่ยวที่ไหนร้องที่นั่นกับวีนัท
เราพาทุกคนมาถ่ายรูปกับค้างคาวจำลองกันก่อน จะพาทุกคนไปไหว้พระในโบสถ์ที่วัดเขาช่องพรานกันนะคะ อันนี้ จะต้องเดินเบาๆหน่อยนะคะวันนี้ฝนตกค่ะ เดี๋ยวลื่นชมเอ่ยชมงามค้างคาว ช้างกูอยู่ไหน อยู่นี่ ตอนนี้นะคะเราก็เดินมาถึงจุดนี้นะคะมันจะมีปุ๋ยของค้างคาวแท้นะคะที่วัดได้ทำการจำหน่ายค่ะอยากจะสอบถามพี่นะคะว่า ถุงราคาเท่าไหร่คะ
เราจะได้ชมค้างคาวกันแบบที่เราได้รู้ได้ทราบข้อมูล
อันนี้คือใส่ต้นไม้ ทั่วไป
ไม่ต้องผสมอะไรเลยใส่ได้
สำหรับการชมค้างคาว
ยูเรีย3เท่า
เข้าไปจอด
ยูเรีย3เท่า
ตอน
มันเล่นดอกเล่นไป
ที่ทำท่า
เพิ่มน้ำตาล
ไปพักนะ
มันให้ความ อย่างยกตัวอย่าง ฝรั่งกิมจูชมพู่ที่จืดๆผลไม้ที่จืดๆถ้าใส่พวกนี้เข้าไปมันสามารถจะให้เกิด คือเร่งน้ำตาลขึ้นมาได้
หวานขึ้น
ครับมันจะหวานขึ้น
หวานกรอบขึ้นแล้ว
เพราะ มันจะเป็นมันมียูเรีย3เท่า
ถ้าทุกคนสนใจนะคะ เชิญปุ๋ยค้างคาวนะคะ ที่วัดเขาช่องพรานนะคะ ทุกคนที่จังหวัดราชบุรีนะคะณจุดนี้นอกจากเราจะได้ชมค้างคาวแล้วแล้วเราก็จะมีปุ๋ยแล้วก็เชิญทุกคนมาร่วมบริจาค บุญข้าวสารสำหรับป่วยติดเตียงผู้ยากไร้ก็มีนะคะด้านใน
ท่านก็ได้เรียกว่า
สวัสดีค่ะวันนี้แนทพาทุกคนมา ฟังเพลงที่จุดชมค้างคาวจังหวัดราชบุรีนะคะ เดี๋ยวค้างคาวจะออกมาจุดจนประมาณตรงนี้นะคะ กลางคืนนั้นนอนไม่เป็นหรอก เขานอนกันตอนเช้าเช้า พอได้หมอนก็นอนยาว นอนยาวเช้าจนเย็น กลับมาเจอแต่เธอก็ต้องไป สวนกันเป็นประจำมันทางด่วนส่วนเธอเองก็รู้ฉันเป็นไง ฉันมีเพียงเธอไม่อยากเจอว่าจะเพลอไปมีใคร จะช็อกตายสามเวลาวันใจช้ำรู้มนุษย์ค้างคาววันคนตื่นเช้าจะทำเธอให้เปลี่ยนห่วงเธอเป็นชุดมนุษย์ค้างคาววันคนตื่นเช้าจะเอาเธอไป มายังค้างคาว ตามมันจะลายเธอเจอแดด กลางคืนก็ตาใสแจ๋ว ที่คุ้นเคยก็ดวงดาวดวงไฟ เสียงดนตรี ผิดเวลาอย่างนี้ไม่ค่อยดี ก็ไม่มีเวลาให้มาพอแต่ว่าใจก็ซึ้งคิดถึงเธอฉันมีเพียงเธอไม่อยากเจอว่าจะเพลอไปมีใคร จะชอบตายสามเวลาวันใจช้ำรู้มนุษย์ค้างคาววันคนตื่นเช้าจะทำเธอให้เปลี่ยนวันใจเป็นชุดมนุษย์ค้างคาววันคนตื่นเช้าจะเอาเธอไป ค้างคาว ไม่ต้องห่วง รักเธอมาสุดหัวใจ ใครมาเล่นจะเห็นดี ฮ่า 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 วันใจช้ำรู้มนุษย์ค้างคาววันคนตื่นเช้าจะทำเธอให้เปลี่ยนห่วงเธอเป็นชุดมนุษย์ค้างคาววันคนตื่นเช้าจะเอาเธอไป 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 วันใจช้ำรู้มนุษย์ค้างคาววัน คนตื่นเช้าจะทำเธอให้เปลี่ยนห่วงเธอเป็นชุดมนุษย์ค้างคาววันคนตื่นเช้าจะเอาเธอไป
ตอนนี้ก็ได้เวลาที่ค้างคาวออกมาแล้วนะทุกคนดูกันเลยโอ้เยอะมากมายวันใจชำรุดมนุษย์ค้างคาว ค่ะทุกคนตอนนี้เราได้ชมค้างคาวที่ออกจากถ้ำกันแล้วนะคะ และตอนนี้เราก็จะพาทุกคนไปเดินชมตลาดนะคะ ที่อยู่ภายในบริเวณวัดนะคะ ตลาดใหญ่มากไปเลยค่ะ ไปดูว่าเราจะมีอะไรน่าทานกันบ้าง ไก่ มีอาหารสดมีผักสด ไส้กรอกจ้า แล้วก็มีอะไรอีกมีอะไรอีกมีอะไรอีกปลาเผาก็มีค่ะ เขาบอกมีหมูสดด้วยเขาบอกอย่าลืมหมูสดนะ <laughs> ไปค่ะมีอาหารทะเลให้มีทุเรียนด้วยนะคะทุกคน ตลาดแห่งนี้นะคะหนึ่งอาทิตย์จะไม่ได้มีทุกวันนะคะ จะมีวันอังคารวันศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์นะคะ ถ้าใครต้องการจะมาเดินจับจ่ายใช้สอยช้อปปิ้งอาหารและเครื่องดื่มเชิญได้เลยนะคะหันไปดูตอนนี้ค้างคาวมาหาอาหารแล้วค่ะ มันบินต่ำด้วยอ่ะแล้วเขาบินไปไหนอ่ะอยากรู้ตอนนี้เราจะพักเหนื่อยโดยการสั่งซื้อน้ำก่อนนะคะทุกคนนี่วันนี้เราจะกินน้ำอะโวคาโด นมสดน้ำผึ้ง หวานยิ่งกว่าน้ำผึ้งก็พ่อค้ากับแม่ค้าเนี่ยเอ๊ะเขาเป็นแฟนกันปะเนี่ยอ๋อเหรอ
เป็นผัวครับ
อ๋อ <laughs> เขาเป็นผัวกัน เขาไม่ใช่แฟนกันก็ว่าอยู่ทำไมผึ้งมาตอมร้านนี้เยอะจังแล้วก็ว่าอะไรที่ไหนได้กับผัวเมียเขาจีบกันทุกคนแล้วจ่าโทเหรอ จ่าโจ้นี่เป็นตำรวจเหรอ โอ้ยทหาร ลาออกแล้วมาเฝ้าเมียกลัวเมียปั่นน้ำปั่นกลัวหวานเกินเที่ยวที่ไหนร้องที่นั่นกับวีนา ร้านจะขายทุกวันจันทร์ศุกร์แล้วก็อาทิตย์นะคะแต่อย่ามาวันอังคารนะจ่าโจ้เขานอนกกเมียอยู่
เป็นวัลลิขิงในน้ำแฟ
อ๋อ
ปลูกตาก
บอกให้เจ๊แหม่มไหม โอ้ยมีวัดไร่ขิงด้วยนะ
แต่ถ้าส่วนใหญ่ก็อยู่วัด
วัลลิขิง
อ๋อมาไกลนะเนี่ย
อ๋อ
พี่คนนครปฐมอะไร
อ๋อโอนตังค์ให้เจ๊แหม่มเลยจ้า
เดี๋ยวถ่าย
เอาไปเลยหนู
ไม่เอา
ไม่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 
หนูจะทำรีวิวให้แต่ว่านี่ไงเจ๊แถมข้าวเหนียวแล้วไม่เป็นไรแค่ข้าวเหนียวเราก็อิ่มอกอิ่มใจแล้วนะ
ค่ะค่ะ ห่อไหมเอาห่อไหม
พอแล้วหนูอ้วนมากเลยน้ำหนักหนูขึ้นมา15 โล
อะไรไม่ได้อ้วนหรอก
เท่าไหร่นะ50 บาท
50 บาท
เจ๊แหม่มเขาแถมข้าวเหนียวขอยอดปังๆนะ
ค่ะค่ะเรียบร้อยค่ะขอบคุณนะคะค่ะค่ะเข้าเลยค่ะ
อะไรก็ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่คือของที่เราได้วันนี้นะคะทุกคนไปค่ะกลับบ้านค่ะแล้วสำหรับวันนี้รายการเที่ยวที่ไหนร้องที่นั่นกับวีนานะคะ ก็จะต้องขออำลาผู้ชมไปแล้วสำหรับวันนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทริปต่อไปเราจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนกันนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย